ครับหลังจากที่เราไปเล่นน้ำทะเลที่สวนสนปฏิพัฒน์เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดนะฮะเปลี่ยนชุด เป็น ชุด วิ่งนะวิ่งจ็อกกิ้งนะเดี๋ยวเราจะไปวิ่งจ็อกกิ้งกันนะครับ ตามกำหนดของมหาวิทยาลัยนะครับ
ไปที่ไหน
เราจะวิ่งกันที่
พูดดิพูดดิพูดดิ
วังไกลกังวลนะฮะเราจะวิ่งกันที่วังไกลกังวลนะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศที่วังไกลกังวลให้ดูนะสำหรับคนที่ไม่เคยดูนะแล้วก็ดูว่ามหาลัยเนี่ยเขาให้วิ่งเป็นยังไงนะฮะ
ก็เหตุผลที่พวกเราไปวิ่งกันนะครับ ก็คือทางมหาลัยเขาอยากให้นักศึกษาออกกำลังกายแล้ว ถ้าแค่พูดเฉยๆเนี่ยนักศึกษาคงไม่ออกอะไรกันหรอกก็เลยให้ไปเก็บลายเซ็นกันแล้วตอนหนึ่งเทอมต้องเก็บให้ครบ50%วิ่งวังไกลกังวล2รอบต่อ1ลายเซ็นครับแต่วันนี้พิเศษหน่อยคือทางศูนย์ใหญ่จาก มหาลัยเขามาตรวจ มาตรวจแล้วก็ต้องทางมหาลัยก็เลยให้วิ่งรอบละ1ลายเซ็น พวกเราก็นั่งกันอยู่นี่นะครับ ฟิตเต็มที่ครับพร้อมวิ่งรอบละลายเซ็นเต็มที่นะครับ
พร้อมครับพร้อม
ยังไงก็พวกเราตอนนี้พร้อมแล้วแล้วเรารถกันอยู่นะครับคันเดิมที่มากันที่นี่กันนะครับ เราก็จะไปดูกันอีกทีคัดหน้าครับ คัดเลย